สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปส่งท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ครับดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ ยังไม่เดินนะครับถ้ายังไม่เดินก็พิจารณา หลังจากฟังผมแล้วก็พิจารณาดูว่าจะตามหรือไม่ตามเนาะแล้วก็บอกไว้ครับ อย่าฝากความหวังไว้กับผมนะครับ ชอบแนวทางนี้ถึงจะตามนะครับ เพราะผมไม่รู้เลขออกอะไรเหมือนกันครับต้องบอกไว้ก่อนนะ โอเคครับดาวโจนส์ แนวทางดาวโจนส์คืนนี้ คือวันที่ยี่สิบเก้าเมื่อคืนถล่มโถทิ่มไปไหนไม่รู้นะครับ ดาวโจนส์เปิดบวกนะครับแปดหนึ่งศูนย์ในของเท่าไหร่แปดแปดเก้า บวกหกสอง อีกจุดนึงที่ผมสังเกตเลยตั้งแต่วันศุกร์ดาวโจนส์ เปิดหลักร้อยเปิดแปดหมดนะครับเปิดแปดหมดแล้วก็ มาสามหมด ผมว่าสามบนยังน่าจะยังอยู่ครับสามยังน่าจะยังอยู่บนนะ และ และและและผมดูตัวนี้กัน มันบวกไม่เยอะครับมันบวกอยู่แค่แปดสิบกว่าจุดเห็นอยู่นะแปดสิบกว่าจุดไม่รู้จะลงลบหรือเปล่านะ <laughs> ไอ้สูตรที่ผมพยายามแงะอยู่เนี่ย เมื่อวานมันได้คู่ แต่มันเพิ่งมารอบเดียวเลยไม่รู้จะยืนยันว่ามันจะเดินต่อหรือเปล่า แต่เมื่อวานนี้ที่ลองจับจับดูจากตัวเปิดมันได้ห้าเจ็ด แต่เพิ่งแงะหลังจากหวยออกนะไม่ใช่แงะก่อน วันนี้ วันนี้วันนี้ครับวันนี้เผื่อๆไว้ไม่ว่าลบหรือบวกเผื่อๆไว้ก่อนครับ ผมชอบสี่กับหนึ่ง ไม่ใช่พิกัดนะครับไม่ใช่พิกัดเพราะว่า ไม่ใช่พิกัดว่าท้ายสี่ท้ายหนึ่งหรือมันมันอาจจะมาหลักสิบหรือหลักหน่วยอะไรนะครับ ชอบสี่มากกว่าหนึ่งเล็กน้อยถึงปานกลางครับ เจาะครับ ถ้าใครสังเกตตัวเปิดไอ้ตัวเปิดนะครับมันจะเป็นเลขคู่นะคะศูนย์สี่ผมก็เลยเอ๊ะเอ็นเอียงไปทางสี่หน่อย เอาให้ดีนะครับฟังผมก่อนนะจะตามไม่ตามนะครับฟังผมไม่จบคลิปก่อนนะครับสามสี่ เจ็ดสี่ ห้าสี่อ๋อห้าสี่กัน เจ็ดสี่ครับโอเคให้ติดสองเจ็ดเจ็ดสองไว้หนึ่งหางครับโอเคครับ ร้อย ในเมื่อสามมันเดินบนนะผมก็ใส่สามไป คงไม่จับคู่ให้เพราะว่าไม่รู้ว่าจะลบหรือบวกครับเอาขอแค่เด่นให้มันมาก่อนเด่นตัวนี้ให้มันมาก่อนนะ ก็อย่างที่ผมบอกไปครับในเมื่อมันยังไม่เดิน ไม่ต้องเล่นเยอะนะครับไม่ต้องตะบีตะบันตามถ้า โอ้โห ไม่ลืมหูลืมตานะครับฟังให้จบก่อนแล้วค่อยตามนะครับวิเคราะห์ฟังผมวิเคราะห์เสร็จก็ตามนะว่าแนวโน้มมันจะมายังไงนะครับในที่ผมบอกไป ไม่รู้มันจะลงลบหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันบวกไม่เยอะ เปิดเอาง่ายคือตอนนี้แค่สามทุ่มใช่ไหมดาวโจนส์กว่าจะปิดตีสามอ่ะ <laughs> ก็ลองคิดดูกี่ชั่วโมงครับ ลองคิดดูกี่ชั่วโมง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อีกหกชั่วโมงอ่ะ หก เจ็ดชั่วโมง เราก็ไม่รู้มันจะลงลบหรือบวกนะ สำหรับคนนอนดึกก็ดูเอาแล้วกัน ส่วนตัวผม ผมที่แงะมามันได้สี่ ได้สี่กับหนึ่งครับ ได้สี่กับหนึ่ง ผมชอบที่สี่ และถามว่าเน้นอะไรผมว่า สาม สี่ หนึ่งอ่ะ ผมว่า เพราะว่า ไอ้แงะดูเมื่อวานนี้มันได้ห้าเจ็ดพอดีไง วันนี้ไม่ได้หนึ่งกับสี่พอดี ผมก็เลยเลยโลภมากครับ ผมว่า สาม หนึ่ง สี่ ครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับหุ้นดาวโจนส์ครับ ยังไงก็ลองพิจารณาดูครับ ชอบตามไม่ชอบผ่านครับ มีอยู่แค่นี้ครับ สวัสดีครับ รวยๆทุกท่านครับ